เพื่อนๆว่า Honda Wave หรือ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี ทั้งสองคันนี้คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า quarter mile วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ เพื่อนๆเห็นพื้นหลังที่มันว่างๆอยู่เนี่ยไหมครับ มันแปลว่าเรายังไม่มีสปอนเซอร์นั่นเอง หลายๆคนก็อาจจะไม่ทราบว่าเรารับด้วยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี product อะไรที่อยากลง แค่กดไลค์กับกด Subscribe คลิปนี้ไว้ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้อย่างมากเลยแหละครับ อย่างที่บอกไปเลยนะครับ ยี่ห้อเดียวกันความจุเดียวกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เหมือนกัน คันไหนจะทำเวลาได้ดีกว่ากัน เริ่มจากสเปคคันแรกก่อนเลยนะครับ คันนี้คือ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ โฉมปี สองพันสิบสอง นะครับ มากับเครื่องสูบเดียว สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ที่ให้พละกำลังอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม แรงม้า แปดจุดห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยสายพาน ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัมนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปตอนนู้นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท ส่วนคันต่อไปนะครับคือ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ โฉมนี้คือโฉมปี สองพันสี่ นะครับ ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ตามชื่อรุ่นเลยนะครับ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ เกียร์โรตารี่ สี่ สปีด หรือว่าเกียร์วนนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าจุดเก้าหก แรงม้า แปด นิวตันเมตร ถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ย้อนกลับไปตอนนู้นเลยอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าทำไมไม่เอาปีเดียวกันมานะครับ ก็ต้องบอกว่าหารถค่อนข้างยากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันไหน ถ้าเพื่อนๆคนไหนใจดีนะครับ ก็สามารถส่งข้อมูลหรือกรอกข้อมูลใน description หรือว่ารายละเอียดด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มาวิ่งกันสนุกๆไปจบแล้วครับ ไปฟัง sound check กัน ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ ดอมเหรอ
ต้องหาคนขับแล้ว
เดี๋ยวเรา หาตากล้องมาขับให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับตากล้องนี่สายบิดเหมือนกันแป๊บหนึ่งครับ
ถึงผมต้องออกโรงแล้วครับ
<laughs> แต่กล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องขับ
นักแข่งสำรองครับ
เอามา ไหนไหนโชว์ออกตัวที่ออกยังไง
พี่ตั๋งว่ารอบนี้เปลี่ยนตัวคนขับแล้วใครจะกินมากกว่ากันครับ
เออผมเชื่อมือในตากล้องของช่องอยู่แล้วนะครับ มีตอนเขาวอร์มอะผมเห็นเขายกล้อด้วย ผมไม่รู้ทำไงขับรถเกียร์ไม่น่าเก่งเท่าเขา เดี๋ยวเราจะถอดหมวกแล้วส่งไม้ต่อให้เขานั่นเอง
ผมก็ยังขับ ไม่เก่งเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเคยขับ รถเกียร์มา
เดี๋ยวเบิ้ลให้ดูสักรอบหนึ่ง
อ่าได้ ดูออกดีกว่าผมเยอะเลย แต่มุมนี้ ยังไงนะ ดูแตกต่างอ่ะ ก็ดูเหมือนเกียร์ออโต้ยังวิ่งเข้าก่อนนะครับ
อาจจะแรงไปอ่า
อ่า แต่ออกออกดีกว่า ออกดีกว่าผม หรือว่าเขาใช้วิธีการเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ว่ามันขับยังไงสำหรับเกียร์ manual สำหรับมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับ แบบไม่มีคลัตช์
อุ๊ย
โหมันว่ะ โคตรมันอ่ะ
เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ กับ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ซึ่งถ้าเอาไปเปนะครับมันควรจะเป็นพิกัดปีเดียวกันนะครับแต่เท่าที่ผมหาได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งตอนที่ผมขับนะฮะออกตัวไม่สวยเลยพอให้ตากล้องขับก็ออกตัวสวยแต่ว่ายังไงก็ตาม Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไม่ทันซึ่งคันที่สามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตรแน่นอนตกเป็นของ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ทำเวลาได้ดีสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้าสอง วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ก็ตามมาด้วยเวลา ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า วินาทีที่ความเร็ว top speed แปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้น เพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่แอดไลน์ CSL AutoTime และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับหรือแม้ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ก็ได้เช่นกันนะครับสะดวกทางไหนเอาทางนั้นเลยอย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเป็นผู้สนับสนุนและขับเคลื่อนรายการ Drag Race ที่ทั้งมันเจ๋งสนุกและมีสาระให้เกิดขึ้นในอนาคตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆได้ง่ายๆกับไม่เช่นใดทั้งหมดนี้คอลเลกชันตัวตึง สี่ร้อยสอง เมตรเพราะแต่ละเทปใช้ทุนเยอะมากทั้งค่ารถค่าสนามค่าน้ำมันกำลังใจและแรงสนับสนุนของเพื่อนๆมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ได้ไหม สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กับกด Subscribe ถ้ากดแชร์ด้วยจะดีมากเลยครับส่วนวันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ